สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้แม่ Nong Wray ก็นี่เลยค่ะ หั่นหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกกระเทียมนะคะ พริกของแม่ Nong Wray ก็ใส่เป็นลูกเลยค่ะทุกคน พร้อมกับนี่ค่ะ ผักกะหล่ำนะคะ พร้อมกับ ต้นดอกหอมนะคะ ทุกคนคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาผัดหมูใส่ต้นดอกหอมแล้วก็กะหล่ำค่ะทุกคนคะ ก็เรียกว่าหมูผัดผักก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ตั้งกระทะเปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำมันลงไปกันเลยจ้า เดี๋ยวขอลดไฟนิดนึงนะคะทุกคน ไฟค่อนข้างแรงนะคะ อ่า ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เผอิญว่ารอบนี้ที่แม่ Nong Wray ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันเยอะไปนะคะทุกคน ก็มีเอาออกด้วยเด้อนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ใน ในคลิปนะคะเนาะ แม่น้องตักออกไปนิดนึงค่ะทุกคนคะ จากนั้นนะคะ พริกกระเทียมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยจ้า ไม่รอช้านะคะ เพราะว่าน้ำมันร้อนมากแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปเลยจ้า เนี่ยนะคะ แม่ Nong Wray ก็แอบเอ็นดูกระทะของตัวเองนะคะ ทุกคนคะ ก็จะเป็นคราบเนาะ ล้างไม่ออกนะคะทุกคน ตอนนี้ไม่ใช่เอียงเพราะอะไรนะคะ ตั้งใจนะคะทุกคนคะ เพราะว่าน้ำมันเขาอยู่ฝั่งเดียวนะคะ เดี๋ยวหมูเขาจะติดกระทะนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่ได้เคลือบเนาะ ไม่ร้อนมากพอนะคะ หมูจะติดกระทะนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ พอสักพักหนึ่งเราก็มาผัดผัดค่ะทุกคนคะ ผัดผัดหมูนะคะ ให้ได้สุกทั่วถึงนะคะทุกคนคะ ตอนนี้ก็จะมีแดดส่องมา สักนิดนึงนะคะทุกคนคะ วันนี้แดดค่อนข้างดีค่ะ เพราะว่าวันนี้เราทำกับข้าวหลังบ้านนะคะทุกคนคะ จากนั้นนะคะ ผักของเรานะคะ กะหล่ำต้นดอกหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เด้อ ก็ยังคงมีน้ำค้างอยู่ในถ้วยนะคะ เพราะว่าช่วงแรกนี่แม่น้องนี่แช่ผักนะคะ แช่น้ำใส่ ใส่ อ่า แช่ผักนะคะ ดู โอ้ย พูดผิดพูดถูกนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็ผัดผัดไปค่ะทุกคน จะได้สุกทั่วถึงด้วยนะคะเนาะ จะได้โดนความร้อนได้ทั่วถึงค่ะทุกคนคะ จากนั้นนะคะก็เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยนะคะทุกคน แม่น้องก็จะใส่เป็นรสดีนะคะทุกคนค่ะรสดีใส่ลงไปจ้า ต่อด้วยนะคะซอสฝาเขียวค่ะ
จ้าฝาเขียว
หลังจากนั้นนะคะก็ซีอิ๊วขาวค่ะ วันนี้ไม่เติมน้ำตาลนะคะทุกคนคะเพราะว่าจะได้ความหวานจากผักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ผัดผัดให้เข้ากันจ้า
จ้า
ค่ะ ความจริงนี่แม่น้องนะคะซื้อต้นดอกหอมมานะคะในราคาสิบบาทค่ะทุกคนแต่รู้สึกว่าจะเป็นผักจะน้อยเกินไปค่ะทุกคนคะแม่น้องชอบทานผักนะคะก็เลยนำกะหล่ำมาใส่ด้วยนะคะ
นะ สิบบาท ใจ เจ็
อ่าเราเติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ
เจ็ เจ็
จากนั้นนะคะก็ ซอสน้ำมันหอยอ๋อน้ำมันหอยค่ะทุกคนคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากันจ้า ต้นดอกหอมของเรานะคะก็จะอาจจะสุกยังไม่ทั่วถึงนะคะทุกคนเราก็จะใช้วิธีการปิดฝาไว้สักแป๊บหนึ่งจ้า อ่าหลังจากนั้นนะคะเปิดมานะคะนี่ค่ะผัดผัดอีกสักรอบนะคะทุกคนคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า ก็สำหรับเมนูนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยจ้าหมูผัดต้นดอกหอมนะคะพร้อมกะหล่ำนะคะทุกคนคะก็ผัดหมูใส่ผักนั่นเองนะคะมาทานข้าวมื้อเช้าด้วยกันนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้แม่ Nong Wray ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย